สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้หมดแรงสปอยก็จะมาสปอยหนังเรื่อง เสียวเกินคิดชีวิตชนบท ในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีภาพอนาจารแต่อย่างใดค่ะ เป็นแค่เพียงการสปอยหนังเฉยๆ แต่ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ เรามีวาร์ปหลังคลิปนะคะ มีใครเบื่อชีวิตวุ่นวายในเมืองกันบ้างไหมคะ ก็เหมือนกับนางเอกของเรานั่นแหละค่ะ เธอนั้นมีชื่อว่าฮิคาริเซนะ ภรรยาสาวที่เบื่อชีวิตในเมืองเป็นอย่างมาก เธอนั้นได้ชวนสามีของเธอที่กำลังเครียดกับการทำงานเอามากๆ แล้วเธอก็เป็นห่วงเขามากเช่นกัน ก็เลยลองชวนไปใช้ชีวิตแบบชนบทกันดูไหม ซึ่งสามีของเธอนั้นก็กังวลว่าถ้าออกจากงานแล้วกลัวจะเลี้ยงเธอไม่ได้ แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรชีวิตชนบทเนี่ยมันอาจจะดีกว่าก็ได้ เขาก็เลยบอกว่างั้นขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ ตัดภาพมาในตอนดึก เธอนั้นก็รู้สึกอยากจัดเอามากๆ ก็เลยชวนสามีเล่นจ้ำจี้กัน แต่เขานั้นก็บอกปฏิเสธเธอ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องมีนัดคุยกับลูกค้า แล้วก็หันหลังหนีไปนอน เธอนั้นก็รู้สึกเซ็งสุดๆ เพราะไม่ได้ซ้ำกันมานานแล้ว เพราะสามีก็มัวแต่ทำงานแทบไม่มีวันหยุดเลย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เธอนั้นอยากย้ายออกไปจากที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ตัดมาอีกวันหนึ่งในขณะที่ทั้งคู่นั้นกำลังทานข้าวเย็นกันอยู่ เธอนั้นก็ได้ถามเรื่องที่ทำงานเหมือนเดิม ซึ่งสามีเนี่ยก็เลยถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรกังวลใจไหม แล้วเธอก็เลยยื่นหนังสือการย้ายที่อยู่ สามีนั้นก็เลยตอบตกลง เพราะเขาก็เบื่อชีวิตในเมืองเช่น แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้หาที่พักเป็นโฮมสเตย์ของลุงคนหนึ่งที่มีภรรยาที่โคตรเอ็ก พอมาถึงภรรยาของลุงก็ได้ออกมาต้อนรับ แล้วก็บอกว่าที่เนี่ยธรรมชาติมากๆ ซึ่งทั้งคู่ก็ดูจะแฮปปี้กับการหนีความวุ่นวายในเมืองนั้นมา พออยู่กันมาได้เดือนหนึ่ง วันหนึ่งทั้งคู่นั้นก็นอนคุยกันว่า ตั้งแต่มาอยู่นี่คุณก็เอาแต่ทำนา ฉันนั้นก็อยากทำการบ้านบ้าง สรุปสามีก็เหนื่อยมาทั้งวัน แล้วนางเอกของเราก็อดไปตามระเบียบค่ะ ก็เลยออกมาจากห้อง พอลงมาข้างล่างก็ได้ยินเสียงอีเอียอาตรงห้องรับแขก แล้วเธอก็ได้เห็นหนังสดระหว่างลุงกับเมียสาวของลุง ซึ่งกำลังซ้ำกันอยู่ ซึ่งลีลาของลุงเนี่ยก็ยังเด็ดเลย แล้วเธอก็เลยแอบมองแล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วย ตัดภาพมาที่ตอนเช้าหลังจากสามีได้ออกไปทำนากับภรรยาสาวของลุง นางเอกของเราก็ได้เข้าไปล้างจานในครัว แล้วลุงก็ได้เข้ามาคุยกับนางเอก แล้วหลังจากนั้นลุงก็ค่อยๆจับนมของนางเอก แล้วหนังก็กินเวลาไปสักพักใหญ่ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยนางเอกของเราก็เพลียล้มไปกับเก้าอี้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาซ้ำกันต่ออีกหลายๆ รอบหลายๆที่ เพราะนางเอกของเรานั้นก็ติดใจลีลาของลุงแบบสุดๆ แถมลุงนั้นก็ดันชอบนางเอกเอามากๆ ซึ่งหลังจากการซ้ำรอบแรกหนังก็มีฉากแบบนี้อีกเรื่อยๆ สมใจนางเอกของเราในการมาใช้ชีวิตชนบทเลยแหละค่ะ แต่หนังตอนจบก็ดันมาหักมุม เพราะสามีของเธอนั้นได้เข้ามาเห็น นางเอกนั้นจะเลือกใครไปติดตามดูกันได้ที่วาร์ปเต็มๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย